สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาทำหมกหม้อนะคะ หมกหม้อหน่อไม้ใส่เบคอนค่ะ นี่ก็เป็นหน่อไม้นะคะ มาล้างแล้วก็ เอามาขูดเป็นเส้นๆเลยค่ะยายกงจะขูดทางแข็งก่อนนะคะ จะได้ง่ายค่ะ จะได้มีที่จับ ขูดด้านที่มันแข็งก่อน ขูดด้านนี้เสร็จแล้วก็เอาด้านที่มันอ่อนค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาต้มนะคะ ใช้เวลาในการต้ม 20 นาทีค่ะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ บางครั้งก็ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่าถือกล้องด้วยทำกับข้าวด้วยค่ะ เป็นบางครั้งนะคะ พอต้มเสร็จแล้วก็เอามาล้างน้ำเปล่านะคะ ล้างหลายๆรอบเลยค่ะ อันนี้เป็นเบคอนนะคะ วันนี้จะหมกหน่อไม้ใส่เบคอนค่ะ เบคอนก็จะมีรสชาติเค็มนะคะ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆ ตามที่เราชอบเลยค่ะ พอตัดเสร็จแล้วก็จะเอาไปต้มนะคะ ต้มเอาความเค็มออกนิดหน่อยค่ะ ก่อนที่จะเอาไปทำกับข้าว ตอนนี้ก็เอามาต้มนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าไปนิดหนึ่งค่ะ ต้มเอาความเค็มออกจากเบคอนค่ะ เวลาทำกับข้าวไปมันจะได้ไม่เค็มมากค่ะ พอต้มเสร็จแล้วก็เอามาล้างน้ำนะคะ มาตำเครื่องแกงกันค่ะ มีข่ากับตะไคร้นะคะ ตำก่อนเลย ตำได้ตามใจชอบเลยนะคะ จะเอาแบบหยาบหรือละเอียดก็ได้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นกระเทียมกระชายและก็หอมนะคะ ค่ะ ตำพอหยาบหยาบหรือตำละเอียดก็ได้ ส่วนยายกงก็จะเอาประมาณนี้แหละค่ะ ไม่ละเอียดไม่หยาบมาก ค่ะ เสร็จแล้วแล้วเราก็ไป พอได้ที่เราไปแกงกันเลยค่ะ ใน หม้อก็จะมีน้ำเปล่ากับกะทินะคะ แล้วก็คนๆสักหน่อยค่ะ อย่าให้เขาจับกันเป็นก้อนค่ะ เครื่องแกงที่เราตำกับน้ำล้างครกนะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ เราให้เดือด พอเดือดแล้วก็ใส่เบคอนนะคะ เบคอนนี้เราก็ต้มมาเสร็จแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่เค็มมากนะคะ แล้วก็ใส่น้ำใบยะนางค่ะ เครื่องปรุงก็สามารถเติมได้ลดได้นะคะ ค่ะยายก๋งก็ใส่ใบยะนางเพิ่มไปอีกนะคะ แล้วก็ใส่หน่อไม้กันค่ะ เมนูนี้ก็บอกตามตรงวันเน้นหน่อไม้นะคะ ชอบกินหน่อไม้ค่ะ ค่ะ แล้วก็รอให้เดือดอีกครั้ง แล้วก็เราก็มาคนๆหน่อยนะคะ เริ่มได้ที่แล้วค่ะ แล้วเราก็มาเติมเครื่องปรุงนะคะ ก็มีผงชูรส รสดี แล้วก็เกลือค่ะ น้ำปลา อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ กลัวเค็มค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็ใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆคนค่ะ ชิมรสชาติเป็นอันว่าเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็มาใส่อันดับสุดท้ายค่ะ ก็คือใบมะกรูดกับพริกสดนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีค่ะ